ผู้อำนวยการชาตรีอัครสุขบุตรผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ผู้อำนวยการสัพพสิริชาวชัยพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยราชพิทยาคม ผู้อำนวยการนิกรบัวภาผู้อำนวยการโรงเรียนเหลืองพนาวิทยาคม
รองผู้อำนวยการรุ่งทิพย์เอียเจริญรองผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ รองผู้อำนวยการนุภาพอภรรำรองผู้อำนวยการโรงเรียนโรงบุรีพิทยาคม ท่านศึกษานิเทศสถิตการเพียรศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ค่ะ ท่านศึกษานิเทศยศพัฒน์แทงตอบแตงทองกุลศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ค่ะ
เรียนเชิญท่านถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานในเซตที่1ครับ ครูลัดดาวันทองทรงวัฒนศิลป์ครูโรงเรียนกระสังพิทยาคม ครูวัฒนานารีรำครูโรงเรียนกระสังพิทยาคม ว่าที่ร้อยตรีวิษณุเรืองไกลครูโรงเรียนกลันทาพิทยาคม ครูปราโมทจันโสภาครูโรงเรียนกลันทาพิทยาคม ครูสิทธิพรเนียมชำนาญครูโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม โพธิมาศครูโรงเรียนแคนดงพิทยาคม ครูโสภิตแปลนดีครูโรงเรียนจตุราชพิทยาคม
คุณครูอาคมประหยัดครูโรงเรียนจตุราชพิทยาคม คุณครูทิพยาฉ่ำเมืองปักครูโรงเรียนกลุ่มใหญ่วิทยา ครูเสถียรปุริตังสันโตครูโรงเรียนกลุ่มใหญ่วิทยา ครูภูพงษ์ขาวงามครูโรงเรียนทุ่งแสงทองพิทยาคม ครูปุณณภาแพงศรีครูโรงเรียนทานทองพิทยาคม ครูสุมาลีมีชัดช่วงครูโรงเรียนทานทองพิทยาคม ครูยาดามทิปิไขครูโรงเรียนทานทองพิทยาคม ภาจูเกษมครูโรงเรียนทานทองพิทยาคม
เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานครับ ขอแสดงความยินดีกับประทุมสันครูโรงเรียนนางรอง นาเทิงเรืองปรัชญากุลครูโรงเรียนนางรอง ครูประสิทธิ์บุญนามครูโรงเรียนนางรอง ครูนิพาพรพันลัดดาครูโรงเรียนนางรอง ครูภาคินยิ่งภัทรกิจครูโรงเรียนนางรองพิทยาคม ครูสมทรัพย์ชัยสงฆ์ครูโรงเรียนนาโพพิทยาคม ครูลำยงเครือคำครูโรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม
ครูรวิภาคนักปราชญ์ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ครูนพดลนพไทยสงฆ์ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ครูสุรสิทธิ์สืบขำเพชรครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ครูรัชเดชทรงชัยยศครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ครูทวัฒน์วงทองเจริญ ครูโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ครูนิจวรรณธรรมโกศล ครูโรงเรียนบ้านกวดวิทยาคาร ครูทิวาสมนึกในธรรม ครูโรงเรียนบ้านกวดวิทยาคาร ครูสายพิน สลุผล ครูโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร ครูถนัดสุขแก้ว ครูโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร
ครับเรียนเชิญ คุณครูทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานครับ ครูวิทูลสังคกุลมาลาครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูพิเชษฐ์วิริยะครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูเตชิตนันทประพินครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูพรณภาแซ่ตันครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูจิรากุลพิพัฒนาตันติศักดิ์ครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูวรวีบุญวีรบุตรครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูรวยรินชนะกุลครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม
ครูประนอมวิริยะครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูน้องนุชวิทยาเดชครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ครูวรรณาแพ่งสภาครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ครูกลั่นแรงประโคนครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ครูพัฒนาพลวันครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ครูอินเพชรหายทุกข์ครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ครูประดิษฐ์ละครชัยครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม
เรียนเชิญคุณครูทุกท่าน ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานครับพัฒชำนิดครูโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม คุณครูภูนศักดิ์ม่วงคลาครูโรงเรียนพนมรุ้ง คุณครูสุภฤกษ์ สุภรัตนสมัยครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ คุณครูจำรูนบุญทีครูโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ ครูกิตยาศรีริครูโรงเรียนภัทรบพิตร ครูจันยาปิดรำครูโรงเรียนภัทรบพิตร ครูบุญนดามีศรีรดาครูโรงเรียนภัทรบพิตร ครูปรียาพรพิมพ์จินดาครูโรงเรียนภัทรบพิตร
ครูสุนีเลี้ยววานิชครูโรงเรียนภัทรบพิตร ครูชยพลชัยโยครูโรงเรียนภัทรบพิตร ครูลักษมีศักดิ์เงียบประโคนครูโรงเรียนภัทรบพิตร ยาชมงามครูโรงเรียนเมืองแก่พิทยาคม ครูโชคชัยรีประโคนครูโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ วันรำครูโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ ครูบรรณารสสายแก้วครูโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ ครูวิชาญเฮงประกอบ ครูโรงเรียนโรงบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกค่ะ
เรียนเชิญคุณครูเซตนี้ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานครับ ไปคุณครูวิทูลทรงงามครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์51ครูชนทิชาหลาบนอกครูโรงเรียนละหารทรายรัชดาภิเษก ครูประนันทรรัชนประกิจครูโรงเรียนละหารทรายรัชดาภิเษก ครูประภาสพงนาคินครูโรงเรียนลำปลายมาศ ครูมิตรโรปริรำครูโรงเรียนลำปลายมาศ ครูวรรณะสุขจรครูโรงเรียนลำปลายมาศ ครูวงจันทร์อนุรักษ์สากรกุลครูโรงเรียนลำปลายมาศ ครูวรรณานาราชครูโรงเรียนลำปลายมาศ
ครูดารุณีก้อนคำใหญ่ ครูโรงเรียนสตึก ครูลำไยศรีสมบูรณ์ ครูโรงเรียนสตึก ครูสุพนัทสุขกมล ครูโรงเรียนสองห้องพิทยาคม ครูสุภลักษณ์ชัยชนะ ครูโรงเรียนหนองกี่พิทยา ครูบรรจงละเอียด ครูโรงเรียนหนองตากพิทยาคม ครูวิรยุทธ์ปริมา ครูโรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม ครูสุนิสาทัพไพร ครูโรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม ครูกัญญารัตน์แพ้วพลสงฆ์ครูโรงเรียนเหลืองพนาวิทยาคม
เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานครับ ครูภูมิพัฒน์ธีระโชติยนนท์พนักงานราชการโรงเรียนพานทองพิทยาคม ครูมานพเหนือน่วมพนักงานราชการโรงเรียนร่อนทองพิทยาคม ครูอิสรีเจริญพันธุวงศ์พนักงานราชการโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์บุรีรัมย์ ว่าที่ร้อยตรีชลธารชอบมีพนักงานราชการโรงเรียนเหลืองพนาวิทยาคม คุณสุริยันทานพดุงช่างไฟฟ้าโรงเรียนกระสังพิทยาคม คุณคมสันเจียรำช่างไฟฟ้าโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม
ผมขอถ่ายเสื้อเหลืองคนเดียว
คุณกีฬาชานุวงศ์ช่างไฟฟ้าโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม คุณสุเทียบสุดเสียงใสช่างไฟฟ้าโรงเรียนพลับพลาชัยพิทยาคม
ครูละมุนจุดโต พนักงานธุรการโรงเรียนพระพาชัยพิทยาคม คุณประจินเจิมแหล่ช่างไฟฟ้าโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ คุณเสาคำศักดิ์สูงช่างไฟฟ้าโรงเรียนไพศาลพิทยาคม คุณอภิชัยโชคสนิทวงศ์ช่างไฟฟ้าโรงเรียนมัธยมพรสำราญ คุณพรชัยมุ่งดีช่างไฟฟ้าโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ คุณสิทธิ์เกรัมช่างไฟฟ้าโรงเรียนสตึก